คุณยายคนต่อไป
อืม
คุณยายแหลมค่ะ
คุณยายแหลม
เดี๋ยวจะได้แข่งขันกันแล้ว
ยายแหลม
จะได้เล่นเกม
หมอเขาเรียกชื่อมึงไม่ได้ยินนี่
เอากูดิตีซื้อแหลม
โอ้
โอ้นางโดดไหลกูก็ลืมซื้อ
แม่นแล้วมึงหลับ
อันที่น้องขาอยู่โรงเรียนน้ำกัดต้องเป็นเด็กหน่อยอยู่ในโรงเรียนอีนี่ละปึกก็มูในห้อง
เอาจิ้มไปปึกได้ยังไงมันเอาผัวแต่ปสองน่ะ
เกี่ยวกับเอาผัวมาตั้งปึกนิสัยมันตั้งปึก
เว้ย ผู้บ่พึกกันนะ
เป็นหยัง
เอารองเท้าขึ้นสั่ง
แต่ละอย่าว่ากัน
ปอบ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
คุณยายแหลมเป็นอะไรคะนี่เดินกระเพกกระเพกเลย
เจ็บตีนจ้า
เป็นอะไร
ก่อนจับมือจากบาทก่อนโอ๊ย
เป็นอะไรคะ
ยากวะ ตีนบาทจ้า
ทำไมถึงบาดคะยาย
เหยียบตอปอ
เอา
คุณยาย
จ้า
คุณยายมาหาหมอนะคะ
จ้า
คุณยายไม่จำเป็นต้องใช้คำย่อนะคะ ถ้าคุณยายเหยียบตะปูก็บอกเหยียบตะปูมาเลยนะคะ ไม่ต้องย่อแล้วค่ะคุณหมอไม่เข้าใจนะ
โอ้ยหมอเอ้ยสันไม่ได้เหยียบตะปูสันเหยียบตอปอจริงๆตอปอจ้ะตอปอไม่ได้เหยียบตะปู
ไม่ต้องย่อค่ะคุณยาย
ไม่ได้ย่อได้แย่หรอกจ้าตอปอจริงๆนั่นแหละจ้า
โอ้ยจะเป็นหมอบ่เข้าใจเนาะ
เข้าใจจังไหนเลย
เหยียบน้ำก็ว่าเหยียบน้ำเหยียบไม้ก็ว่าเหยียบไม้เหยียบเล็กก็ว่าเหยียบเล็กเหยียบหินก็ว่าเหยียบหินอันนี้ตอปอตอปอตอปอพระจูจักแล้วหัวปอดอยู่
มันไม่ได้เหยียบไม้ไม่ได้เหยียบเล็กไม่ได้เหยียบตะปูมันเหยียบตอปออีหลี อัดปอเขาตัดไปแซ่น้ำมันตัวแหลมๆแล้วกูไปเหยียบมันน่ะนะ มึงจักตีปอ แนวเข้าไปเฮ็ดเสียงเฮ็ดข้าวนั่น
เออ
นะแม่มันผูกคอตายนั่น
เออ
อันนี้ยอดมันมีอยู่ต่อปอนั่นน่ะ
ยอดเป็นหยังล่ะ
เตะปาก
โอ้
ฟังว่า
เด็ดขาด
มุ่งจักปอว่านี่จะไปยุใส
ขอคุณ ขอคุณหมอดูแผลหน่อยนะคะ
ตามดวกเลยจ้า
อุ้ยตามดวกพะนะ
โอ้ไทย
แผลลึกนะคะคุณยาย
เลิกซ้ำน้ำบาดาลบ่จ้า
ว้า แล้วมัน
ทีมตัวฝ่ามือนี่ไม่แพ้ลึกทำนำบาดันเลย
ไม่ใช่ คือว่าคุณหมอจะแนะนำว่าคุณยายต้องระวังไม่ให้แผลโดนน้ำนะคะ
ถึงน้ำเป็นยังละจ้า
มันจะเปียกค่ะ
โอ้ยอีหมอใหญ่เอ้ยมันกับเปียกกันละถึงน้ำฮะนะ
เอากูก็ว่าถือกันตัว
ไม่ใช่ ต้องไม่ให้โดนน้ำแล้วต้องรักษาความสะอาดด้วยนะคะ
จ้า
ไม่งั้นแผลคุณยายจะเป็นบาดทะยักได้นะ
จ้าจ้า
คุณยายแหลมไปรับยาเลยค่ะ
ไปรับซ่องเจ็ดน้ำมูลหมดจ้า
ว้าวมันจะได้ใช่อะ มันก็แบบปืนที่หลีเนี่ย
หมอก็บอลมาไปใส่ไปไปช่องเจ็ดปุ่นที่ได้ไปตายช่องเจ็ดปุ่นอยู่เลย
โอ้ยกูคนมักมวยเนาะ อยู่บ้านว่าไปใส่ได้ว่าไปให้ปะหน้ากูนั่งเธอเบิ้งมวยลูกเดียว
มันปืนกันแกหมอยังว่าจะได้เห็นเป็นช่องนี้ไอ้ช่องเกตบอกอ่ะ
ไปดูไว้นะกู
อยากวางมวยเลยนะ
เตะเยาะเย้ยกู ลูกไปหยังอีนั่นน่ะ
กูไม่อยากกินโปรตีน
มวนแต่ตีเยาะเย้ยคนฮะ ฮะ มันเป็นยังไง ว้ายกูแห้งหงุดหงิดอยู่เนี่ย
ห่วย
อ้าวงุดยิดยังอยู่นี่
หงุดหงิดทางเพศนี่ละ
โอ้ย
โอ้
ชื่อไว้ว่า